เอาเลยครับทุกคนก็ในเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นห้องที่ augment ชิ้นแรกเนี่ยเป็นของ Prismatic นะครับเนี่ยครับแล้วก็หลังจากคี phase แรกเนี่ยครับเขาก็จะ drop เป็นแชมเปี้ยน 3 บาทนะครับตอนแรกผมกะจะเล่นเป็น Riven Reroll ด้วยนะครับตอนแรก แต่ว่าในส่วนของไอเทมที่ drop มาเนี่ยยังไม่ค่อยเอื้อสำหรับ Riven ของเราสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยลงอะไรไปได้ก็ลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเป็น True Damage นะครับมียาสุโอะกับเคนเนนเนาะแล้วพอไอเทมที่เปิดมาเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ผมสามารถทำได้ก็คือโชจินนะครับ แล้วก็ Hextech Gunblade นะครับ Prismatic ขึ้นเวลเหรอไปขึ้นเวลแล้วกัน ใช่ครับ แล้วผมก็ได้หยิบในส่วนของ Level Up มานั่นเองนะครับ นี่เป็นหนึ่งใน augment ที่ทำให้ได้คอนเทนต์ในเกมนี้เลยละครับ ก็ได้ทำโทจินไว้ให้อฟิลิออนนะครับ เพราะตอนแรกถ้ามีของให้เลเวลผมก็น่าจะเล่นเป็นเลเวล reroll นะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะมองไปทาง Ezreal นะครับ น่าจะไปทาง Ezreal แล้วในช่วงแรกเนี่ยผมก็แพ้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบอร์ดเนี่ยยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนที่บอร์ดอ่อนกว่าเราอยู่นะครับทุกคนและด้วยความที่เราเลเวล5ด้วยแล้วผมมาเจอบอร์ดนี้เขาเลเวล4นะครับแล้วก็บอร์ดไม่ได้แข็งเลย ผมก็เลยชนะมาได้นะครับฉันเอาอะไรดีเนี่ยแล้วก็ใน phase ของวงล้อนะครับผมน่าจะหยิบเป็นหมัด cri นะครับมาทำเป็นcri เวทนะครับผมน่าจะเอาไปเล่นเอ้ยไม่น่าใช่นะน่าจะเอาไว้ทำ IE หรือเปล่านะครับให้ Ezreal แล้วตรงนี้ผมก็ได้เติมเป็นเคียวนะครับเพื่อเอาเป็น S Lord 3นะครับทุกคนโอ้โห2ดาวกันหมดเลย ใช่ครับแล้วผมเจอบ้านที่2ดาวกันหมดเลยครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะแพ้แล้วนะครับแต่ว่าผมก็พลิกกลับมาได้นะครับ ด้วยความที่ผมมีไอเทมด้วยแล้วครับ ก็เลยน่าจะชนะมาได้แล้วเขาก็เลเวล4ด้วย มาถึง phase 2-6นะครับผมก็ตัดสินใจขึ้นเป็นเลเวล6แล้วก็ลงเคซันเต้เพื่อเอาเป็น Sentinel 2นะครับ หลังจากนั้นบอร์ดผมก็ค่อนข้างมีทรงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถชนะมาได้นะครับ พอมาถึงใน phase ของน้องหินนะครับ ไอเทมที่ได้ก็ประมาณนี้แล้วครับผมหยิบอันนี้มาเล่น reroll มันก็ไม่ work เดี๋ยววะใช่ครับ ตอนแรกผมก็จะยังอยากเล่นรีเวน reroll อยู่นะครับ แต่ว่าผมหยิบมาเป็น up level ผมก็เลยไม่เอาดีกว่ามันจะไม่ได้ value นะครับ แล้วผมก็แอบซื้อคาซันมาด้วยนะครับผมเผื่อไว้เล่นเนาะพอมาถึง3-1เนี่ยผมก็มาเจอผู้เล่นนะครับ แล้วก็ชนะไปนะครับผมโอเค ถ้าเราจะเล่นคาซัตก็น่าสนใจนะ แล้วผมก็ได้เลือกเป็น Augment Infusion มานะครับ ผมน่าจะเล่นเป็นคาซันนะครับ มันจะได้เพิ่ม mana ขึ้นเรื่อยๆ มันน่าจะทำให้คาซันเนี่ยแขวนได้บ่อยขึ้นนะครับ แล้วผมก็ตัดสินใจหยิบเป็นเซนนาที่เป็น Headliner True Damage มานะครับ แล้วก็เอา Aphelios drop ลงไป แล้วก็ใส่ไอเทมให้ไปนะครับ โอเค และใน phase นี้นะครับผมก็ตัดสินใจเอาคาซัตลงมาแล้วก็ทำเป็นครีเวทให้คาซัตไปนะครับ และใน3-3นี้ผมก็มาเจอบ้านตัวตึงนะครับ ไฟลุกวิบวับเลยนะครับเขาเล่นเป็น KDA นะฮะโหซึ่งบอร์ดค่อนข้างแข็งเลยนะครับสำหรับคนนี้นะ และนี่แหละครับคือผู้ท้าชิงของผมในคลิปวิดีโอนี้ ก็ฝากทุกคนรอติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ อันนี้ตึงด้วยดิเป็นอัพเวลกับเงินโอ้โหใช่ครับทุกคนแล้ว augment ที่เขาหยิบมาเนี่ยโอ้โห โหดนะครับเป็น augment ที่สามารถไปทำพวก3บาท3ดาวได้เลยนะครับทุกคนโคตรอันตรายนะครับบ้านนี้มาถึงตรงนี้ผมก็คิดอะไรไม่ออกแล้วครับหยิบเป็นของแทงไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ทำเป็น Dragon Claw ให้ Ekko ไปใส่นะครับแล้วตรงนี้ผมก็ได้เพิ่มเป็นตัวของนานะครับมาลงนะครับเพื่อที่จะเปิดเป็น Pentakill นะครับหลังจากนั้นก็ตัดสินใจขึ้นเลเวล7แล้วก็ลงเป็น True Damage อีกตัวหนึ่งนะครับให้เป็น4 True Damage นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับเจอบ้านอื่นผมก็ยังสามารถชนะได้อยู่นะครับผมแล้วมาในรอบนี้นะครับผมก็สุ่มได้เอสเรียลนะครับผมก็เลยจะเอามาลงแทนเซนนาหรือเปล่านะผมก็คิดอยู่นะครับถ้า drop เซนนา True Damage มันก็จะไม่ได้เป็น4 True Damage นะครับแล้วตรงนี้เฟดน้องหมาป่าก็ drop ของมาประมาณนี้นะครับซึ่งของเวทไม่ค่อยมานะครับผมก็เลยลังเลนะครับว่าจะเอาไงกับคาซัดดีแต่ว่าตรงนี้ก็ใส่ IE ไปให้น้องเซนนาไปก่อนแล้วกันนะครับพอเปิดใน 4-1 เนี่ยบอร์ดของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าอ่อนกว่าบอร์ดอื่นๆนะครับบอร์ดคนอื่นเขาก็เริ่มที่จะลงฮิตหรือว่าได้ตัวที่ต้องการกันแล้วนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Augment ชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็ได้เลือกเป็นฝั่งซ้ายมือสุดนะครับเพราะว่า Augment ผมเนี่ยยังไม่มี Combat นะครับเอ้ยไม่เชิงแบบก็มีอยู่อันนึงก็จริงตรงกลางแต่ว่าเพื่อเสริมส่วนของ Combat นะครับผมก็ตัดสินใจ drop เป็นเซนนานะครับแล้วก็ลงเป็น Ezreal ลงมานะครับ อาจจะต้องไปเอสเลียวตอนนี้ผมก็ตีกับตัวเองอยู่นะครับแต่ว่าก็ลงเป็นในส่วนของนาไปก่อนนะครับเพื่อเอา Pentakill 5นะครับผมแล้วก็พอมีในส่วนของเอสเรียลมาเนี่ย teamfight ก็ทำให้มี damage ที่ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับผมเนี่ยก็เลยทำให้น่าจะ teamfight ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถชนะไปได้นะครับทุกคน ช่วยได้เยอะเลยแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน comp เราไงเอสเรียวอ่ะนั่นแหละครับคือผมอะกะจะไป pentakill ใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าผมไม่รู้จะเอาเอสเรียวไปอยู่ตรงไหนใน comp นะครับก็เลยตีกับตัวเองอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะครับทุกคนและสมองผมมันก็เริ่มที่จะเบลอๆนะครับผมตรงนี้ก็ drop เอ็กโคไปแล้วก็ลงมาเป็นบิดแข้งนะครับไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับมันเหลือช่องอีกหนึ่งตัว <laughs> ผมเล่นไม่ทันสมองเอ๋ออยู่นะครับกำลังงงกับเอสเรียวว่าจะทำยังไงดีโอ้โหหมอนี่มันขึ้นไปแล้วอ่ะมันรวยอ่ะนั่นแหละครับทุกคนก็คือที่1ตอนนี้เขาขึ้นเลเวล9ไปแล้วนะครับผมซึ่งก็คือ comp KDA นะครับที่เราไม่สามารถชนะได้นะครับทุกคนภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ต้องแพ้ไปนะครับตรงนี้ไม่ไหว มัน value เยอะเกินทั้งตังทั้งขึ้นเวลโหทั้งเวลทั้งตังใครจะไปสู้กับพี่แกล่ะครับแล้วผมก็ได้บ่นกับตัวเองไปนะครับทุกคนแต่ทำไงได้ครับเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมก็ได้เลือกหยิบเป็นผ้าคลุมมานะครับเพื่อมาทำเป็นกากอยนะครับให้ item tank เรานะครับหลังจากนั้นในร้านค้าก็จะมีเวโก้ออกมา1ตัวนะครับที่เหลือเราก็แค่เหลือแค่ยอริกนะครับก็จะเป็น pentakill 7ได้แล้วนะครับมาตรงนี้เจอบ้านของโอลาฟดีโลแล้วก็คอกีดีโลนะครับซึ่งบ้านผมน่าจะเอาไม่อยู่นะในตอนนี้ช่วงนี้ผมก็น่าจะแพ้ยาวๆไปเลยนะตอนนี้ไม่ไหวกับใครเลยถึงขึ้น9ไปก็ไม่มีตัวให้ลง ตอนนี้ขาดยอริก ตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีที่เลือดเราไม่ต้องลดไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ไปเจอบ้านเงาใครมาก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็สามารถชนะมาได้นะฮะ และในร้านค้าเนี่ยก็ drop เป็นเคนมานะครับผมก็น่าจะตัดสินใจลงเป็นเคนหรือเปล่าเพื่อเอา S Lord 3นะครับ ถ้ามาเป็นยอริกนะ จบเลยอ่ะ เพราะว่ามันได้เป็น S Lord อะ แล้วตรงนี้ผมก็ตัดสินใจลงเป็นเคนนะครับ แล้วก็ทำไอเทมให้คาซัตอีก1ชิ้นนะครับ แล้วก็ไอเทมที่เหลือมันเหลือแค่นี้ผมก็ทำเป็นเจาเวทนะฮะ ให้คาซัตเนี่ยจะได้ skill ได้แรงขึ้นเนาะ หลังจากนั้นผม roll แล้วก็ได้เป็นเวโก้2ดาวมานะฮะ ก็ยังคงรอคอยความหวังนะครับที่ยอริกนะครับจะมาโผล่ในร้านค้าเรานะครับ เพื่อทำเป็น pentakill 7นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังดีที่สามารถชนะมาได้นะครับ โอ้ top four <laughs> แบบงงๆ และตัวที่จะทำให้เกมผมนั้นมันง่ายขึ้นก็คือเวโก้ที่เป็น Headliner Edgelord มานะฮะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มีนั่นก็คือไอเทมให้น้องนั่นเองนะครับทุกคน โอ้โห เวโก้ผมขาดอีกแค่ 3 ตัวก็จะกลายเป็น 3 ดาวนั่นเอง แต่ว่าก็ไม่น่าใช่ปัญหานะครับสำหรับเวโก้ตัวนี้นะครับ โดดใส่โดดใส่อย่างนี้นะครับถึงจะไม่มีไอเทมแต่ก็เฟี้ยวได้นะครับ แล้วก็โดดลงมาอีกทีนึง โอ้โห ก็ชนะไปนะครับ แล้วเคน โอ้โห มันคือเคนเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ผมนะครับ มีการเงินที่ค่อนข้างดี เพราะว่าเขาเนี่ยฆ่าได้แล้วก็ drop เป็นเหรียญมาให้เรานะหรือฉันต้องเอาโชจินไปให้คาซัตเหรอ แล้วจังหวะนี้ผมก็ได้ถอดของนะครับ เอาโชจินไปให้คาซัตไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอา IE เนี่ยไปให้ของเวโก้นะครับ และเราก็ได้ย้อนกลับมาเจอในส่วนของบ้าน reroll 1บาทนะฮะ และรอบนี้เราจะสามารถชนะได้หรือเปล่า เพราะว่าเรามีเวโก้สุดเฟี้ยวนะฮะ แล้วก็เคนที่โอ้โหอย่างรวยครับค่าทีตังไหลออกมาอย่างนี้ เรียบร้อยครับเราก็สามารถแก้แค้นได้แล้วนะครับทุกคน แต่ว่าทุกคนดูนั่นเนี่ยมันขึ้นเวล10ไปแล้วครับทุกคนในหมอนั้น แล้วผมจะชนะได้ไหมเนี่ย มาในช่วงของวงล้อผมก็ได้เลือกที่จะหยิบเป็นหมัดนะครับเพื่อไปให้เคนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้และแล้วเขาก็ได้มาครับทุกคนนั่นก็คือยอริกนั่นเองโอ้โหมาได้ถูกจังหวะถูกเวลาเหลือเกินนะครับตอนนี้ขึ้นเป็น pentakill 7เรียบร้อยนะครับเป็น pentakill 7แล้วนะโอ้แล้วเราไปเจอบอร์ดเขาอะดีไหวปะเนี่ย ทุกคนครับแล้วเรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นนะฮะ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันนะ ไหวหรือเปล่า แคสอีกหนึ่งทีเอ้ยไหวหรอเรียวดีไม่บอร์ดผมไหวกับเขาอะ โอเคเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เขา roll ไปเหลือตัง30แล้วมาแล้วฮะความหวังของผมที่จะชนะคนคนนี้นะครับ อย่างนี้มีภาพเดี๋ยวผมขึ้น 10 ลง Edgelord อีกตัว เป็น Edgelord 5โอเคตามนั้นเออคนนี้ไหวอยู่แหละไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ เราเจอเป็นเงา ปัน ปัน เอาละ turn หน้าเราก็จะขึ้น 10 ได้นะ คนนี้ตามนั้นนะฮะทำไมเขาไม่ขึ้นเป็น KDA 7วะ ผมก็งงอยู่นะเอคาซัส2ดาว 10 เรียบร้อยครับ ลงรีเวน เอสลอน5นี่ไง ให้ใครล่ะ เวโก้ไงครับ แล้วก็มีข้อเสนอของปีศาจมานะครับ นั่นก็คือคาซัตที่เป็น headliner ตรงนี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้ผมก็อยากให้เวโก้ของผมเนี่ยเป็น 3 ดาวนะครับ ผมก็เลยลังเลอยู่ แต่ว่าก็ตัดสินใจเอาเป็นเคนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันใกล้จะ 3 ดาวแล้วนะฮะ เฮ้ย เอ้า ผมกดไปแล้ว นั่นแหละครับทุกคน เวรกรรมจริงๆนะ คือผมกดไปแล้วนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกมหรือเปล่า มันกดไม่ติดนะ โอเค ไม่เป็นไร เมื่อกี้ผมกดซื้อไปแล้วนะเว้ย เวโก้อะอ้าวเจอร่างปลอมก็ยังไม่ไหวนะ โอเค อย่างนี้มีทรง ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ละเฮ้ย เดี๋ยวนะ Elite และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของไฮยานะแล้วครับ เจ้าตัว Elite นี่แหละ เวโก้สับ เวโก้สับ เอา ยังไงแล้ว เฮ้ย มอชไม่เอาแล้วกัน เคน2ดาวอะงั้นเอาให้เคนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เขาไม่ทำ KDA 7ทำไมกันนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วเคนผมซอย หมุน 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 หมุนไม่เข้าเลย มันเป็นหมุนโดนไอ Elite โอเค ได้ตังค์อยู่ โอเคเฮ้ยขาดจัดเลย เขาน่าจะเล่นพลาดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ให้เคนแล้วกัน Titan Result ไม่จะ3ดาวแล้ว ยังไง ตรงนี้เขาจะไม่ทำ KDA 7จริงดิเขาเล่นแบบงงๆอย่างนั้นนะคือของเขาเลือกมาได้ดีมากเลยนะเว้ยทุกคน แต่แบบทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกผมนึกว่าผมจะแพ้ไปแล้วด้วยซ้ำนะเขาน่าจะเล่นพลาดนะทุกคน ตูม โอ้โห เคนโคตรโหด ไม่ใช่เคนนี่ ไอเวโก้ เคนทั้งเวโก้เลย ยอริก2ทุกคนครับ มันดูเหมือนเกมจะเป็นใจให้ผมใช่ไหมครับทุกคน แต่ทุกคนดูสิ่งนี้ดีๆนะเว้ย จับตาดูดีๆเลย เขาจะตายไหมเนี่ยเธอเนี้ย ทุกคน Elite 3ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม เข้าใจแล้วว่าทำไม โอ้โห เรียบร้อยดิ Elite 3ดาว brother บันเทิงแล้วครับ ทีนี้ผมก็ต้องหาทางแก้แล้วครับ ด้วยการทำยอริก3ดาวไปสู้กับ Elite 3ดาวนะครับ ก็คือตัว5บาท3ดาวนั่นเองนะทุกคน ผมจะทำสำเร็จหรือไม่
โอเคแล้วตรงนี้ผมก็ได้ทำการ roll ต่อเนื่องไปนะครับ แล้วในที่สุดเวโก้ของเราก็เป็น 3 ดาวนะครับทุกคน แต่ว่าจะไหวกับ Elite 3 ดาวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ
เคน3ดาวไปไม่น่าไหวปะผมต้องทำยอริก3สู้ปะ
เอาละครับและช่วงเวลาสุดลุ้นระทึกก็มาถึงแล้วครับในการ roll ครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าผม roll ไม่ฮิตตอนนี้ผมก็น่าจะแพ้ไปนะครับผมตอนนี้ยอริกผมก็เหลืออีกตัวเดียว แล้วการเงินของผมตรงนี้มันก็เริ่มจะหมดแล้วแล้วยังไงครับ
เฮ้ยนี่ไง
มาทันเวลาพอดีนะครับ โอ้โหยอริก3ดาวตัวนี้
คุณ Elite 3ผมยอริก3ไง เอาดิ
ทุกคนดูความโหดของเจ้ายอริกนะครับ ถึงแม้มันจะโดน Elite จับแบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็ได้แค้นแล้วเรียกลูกน้องมาโจมตี Elite นะฮะ
เฮ้ย เอ้า ผมชนะ <laughs> เอ้า เฮ้ย เอาดิ my god โคตรโหดโคตรตึง นึกว่าแพ้แล้วนะเว้ย มันโดนใหญ่ขึ้นมาตอนแรกสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe มาให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย